ชีวิตของสาวสวยน้องโมเม ธนัชชา สุขสดตอนนี้อยู่ที่เกาหลีกำลังทำฟอร์มสุดยอด แต่เชื่อหรือเปล่าครับ ชีวิตของเธอเนี่ยกำลังจะเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึงนะครับ เพราะเพื่อนๆโบกมือเรียกว่า เธอมาทางนี้สิฟอร์มดีแบบนี้ทั้งอิตาลีและเธอ มาทางนี้สิที่ตุรกีนะครับท่านผู้ชมครับ เพราะว่าอะไรเนี่ยก็ผมแฉนะครับ เพื่อนสนิทของเธอตอนนี้มีอยู่ทั่วโลก และเป็นหนึ่งในนักตบสาวที่ได้เล่นกับตัวเก่งๆมากที่สุดในโลกรายหนึ่งนะครับ เพราะว่าเธอนั้น ไปมาแล้วหลายประเทศเหลือเกินขนาดอายุเพียงแค่ปีนี้เนี่ย 25 ปีเท่านั้นนะครับ เป็นอย่างไรเนี่ยหนึ่งไลค์กับคลิปนี้ก่อนนะครับ ก่อนฟังผมแฉนะครับ ถ้าใครไม่ไลค์ผมไม่รักนะครับ คนสวยรายนี้เนี่ย อยากจะเล่าเรื่องราวต่างๆ ให้กับหนุ่มหล่อสาวสวยก็ได้ แหม น้องโมเม ธนัชชา สุขสดนะครับ ถ้าใครจำกันได้ดีนะครับ เธอเนี่ยครับ เคยเป็นกัปตันทีมชาติไทยชุดหนึ่งนะครับ ในช่วงวัย 24 ปี หรือเมื่อปีที่แล้วครับ ในชุดที่วอลเลย์บอลสาวไทยนะครับ เดินทางไป friendly match All Star Super Match เกาหลีนะครับ ไทยญี่ปุ่นไม่ใช่ ไทยเกาหลีนะครับ ที่เมือง IBK วังเสงนะครับอ่านชื่อมันผิดป่ะเนี่ย 19-20 เมษา วังซองเมื่อปีที่แล้วนะครับท่านผู้ชมครับแหมนี่ครับนี่คือความสามารถของเธอในตอนนั้นนะครับ เธอเนี่ยมาเข้าแคมป์ยาวๆกับชุดนั้นนะครับ ก่อนที่ซีเกมล่าสุดเนี่ยเธอจะไม่ได้มาเพราะเกาหลีไม่ยอมปล่อยนะครับท่านผู้ชมครับ คือเธอเนี่ยครับขอเท้าความก่อนดีกว่า เธอเนี่ยวางแผนไว้อยู่แล้วครับ แล้วสมาคมเนี่ยก็น่าจะเป็นคนบอกเธอแล้วครับ ถึงแผนนี้นะครับว่าเธอเนี่ย มีสิทธิ์ที่จะขึ้นเป็นตัวท็อปในช่วงอายุของเธออย่างแน่นอนในวอลเลย์บอลสาวทีมชาติไทยครับมันเป็นการวางแผน เพราะว่าซีเกมเนี่ยอันที่จริง เขาก็อยากให้เธอกลับมานะครับ แต่การเล่นอยู่ลีกอาชีพเนี่ยมันมีความสำคัญกับทีมชาติไทยมากกว่านะครับ เพราะว่าเป็นนักตบรายเดียวที่ สาวไทยเนี่ยต้องการตัวแล้วเธอเนี่ยบาดเจ็บพอดีในช่วงธันวานะครับ ก็เลย บาดเจ็บช่วงตุลานะครับ แล้วก็ไม่ได้มาซีเกมพอดี อันที่จริงเนี่ยสมาคมนะครับจะให้มาก็ได้นะครับ แต่ดูเหมือนกับว่าอยากให้พักฟื้นเพื่ออนาคตของเธอมากกว่า เบอร์หนึ่งแน่นอนเธอเนี่ย ช่วงแรกที่เธอปรากฏกายขึ้นมาในวอลเลย์บอลสาวไทยไงครับ เธอก็ดูแล้วเนี่ยเหมือนกับจะเก่ง แต่ก็ไม่ได้เก่งมากครับ แต่พอมาช่วงหลังเนี่ยการพัฒนาของเธอเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ก้าวกระโดดเหมือนกับนักวอลเลย์บอลคนอื่นนะครับ แต่เธอพัฒนาด้วยความมุ่งมั่นของเธอและดู สิ่งที่เธอพัฒนาเนี่ยก็คือความเป็นผู้ใหญ่ของน้องโมเมเนี่ยครับ แล้วดูความเป็นผู้นำและความนิ่งของเธอเนี่ยมันมีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ที่ดูน้องโมเมมาเนี่ยตอนแรกเนี่ยมันจะมีแววตาของคนที่ไม่มั่นใจในตัวเองนะครับ แต่ พอมาช่วง 2-3 ปีหลังเนี่ยทั้งความมั่นใจเนี่ยมันกลับมานะครับ ตอนแรกเนี่ยความมั่นใจของเธอเนี่ยจะมีแค่ในบางช่วงครับเพราะดูจากแววตาเนี่ยเธอออก แล้วการที่เธอเนี่ยใส่อารมณ์ในการเล่นมากเกินไปนะครับมันทำให้ ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยรู้อารมณ์แล้วตอนนี้เนี่ยเธอเหมือนกับจะจำกัดอารมณ์ความดีใจของเธอเนี่ยไว้ประมาณนึงเพื่อจะได้ไม่อยู่เหวี่ยงจนเกินไปตอนที่ทำการแข่งขันนะครับ แหมด้วยความพยายามอย่างหนักของเธอนะครับทำให้เธอนะครับ พุ่งไปเล่นที่ลีกยุโรปเนี่ยตั้งแต่ตอน ที่ลีก ญี่ปุ่นครับกับ PFU Blue Cat เนี่ยตั้งแต่ตอนปี 2019 แล้วนะครับก่อนที่จะไป อยู่ลีกเกาหลีแล้วก็อยู่ลีกโรมาเนียนะครับแหม คือตอนที่ไปอยู่ PFU Blue Cat ตอนนั้นเนี่ยครับอาจจะไม่ใช่ทีมใหญ่อะไรในตอนนั้นนะครับเพราะ PFU Blue Cat ในตอนนั้นเนี่ยครับมีตัวต่างชาติมีแค่1คนเท่านั้นเป็นตัวอเมริกานะครับอย่างเจนนิเฟอร์โดริสนะครับที่อยู่กับ PFU Blue Cat เนี่ยมาเกือบ10 ปีนะครับ รวมถึงลิเบโรทีมชาติญี่ปุ่นเนี่ย ก็มีอยู่เป็นแค่1คนเท่านั้นในตอนนั้นนะครับ แต่เธอเนี่ยได้เรียนรู้การเคลื่อนที่แบบญี่ปุ่นมาแบบเต็มๆในการเล่นกับ PFU Blue Cat ในตอนนั้นนะครับ ถ้าลองดูให้ดีๆนะครับ ทางฝั่งของโมเมนะครับตัดสินใจย้ายไปต่างประเทศเนี่ยก็คือญี่ปุ่นตั้งแต่ตอนปี 2019 เลยนะครับ พูดถึงว่าตอนนั้นเนี่ยเธอเพิ่งอายุ 19 ปีแค่นั้นเองนะครับเธอก็ย้ายไปอยู่ลีกญี่ปุ่นได้แล้วซึ่ง หลายคนเนี่ยตั้งความหวังกับเธอสูงมากแต่อย่างว่าแหละครับความชิ้นเป็นอันเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่อย่างหลังจากนั้นเนี่ยเธอไปโอคันยาม่าตอนปี 2022 ครับพูดง่ายๆว่าเธอต้องรออีก 2-3 ปีทีเดียวนะครับหลังจากที่ไป PFU ตอนนั้นเนี่ยเรียกว่ามันก็ค่อนข้างจะไปหาประสบการณ์นะครับความสำเร็จเนี่ยมันยังไม่มีรวมถึงการไปโอคันยาม่าเนี่ย ถึงแม้ว่าทีมเนี่ยจะไม่ประสบความสำเร็จเลยนะครับแต่เธอเนี่ยได้เล่นอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยในปี 2022 ในตอนนั้นนะครับแล้วทำให้เธอเนี่ยมีความเป็นผู้ใหญ่เพิ่มขึ้นมากหลังจากที่ไปญี่ปุ่นรอบ 2 ในตอนนั้นนะครับและเธอยังได้รู้จักเพื่อนดีๆอีกเยอะมากในตอนนั้นนะครับสมัยอยู่กับโอคันยาม่า ซึ่งการไปโอคันยาม่าเนี่ย ทีมเนี่ยค่อนข้างจะอินดี้อยู่ด้วยนะครับเพราะว่าเป็นทีมที่ไซส์เล็กมากในตอนนั้นแล้วเธอก็เป็นคนไทยคนเดียวคนเอเชียคนที่2ซึ่ง ตอนนั้นเนี่ยมีเด็กปั้นทีมชาติจีนอยู่ด้วยนะครับเด็กปั้นคนจีนนะครับอยู่โอคันยาม่า พูดง่ายว่ามีต่างชาติเนี่ยเพียงแค่คนเดียวแค่นั้นครับไอคนจีนที่ไปอยู่เนี่ยก็คือเด็ก high school นะครับที่มาเรียนอยู่ที่ญี่ปุ่น แหม ความกระหายในการเล่นต่างประเทศของเธอเนี่ยมันยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ โมเมเนี่ยโชคดีมากที่ได้ไปอยู่ลีกต่างประเทศเนี่ยอายุ 25 ปีตอนนี้เนี่ยอยู่ลีกต่างประเทศมาเนี่ย5ทีมด้วยกันแล้วในตอนนี้นะครับไล่มาตั้งแต่PFU Blue Cat โอคันยาม่า แล้วก็ ลาบิดบูคาเรส ไฮพาสรวมถึง4ทีมครับไม่ใช่5ทีมอายุ 25 ปีได้อยู่ต่างทีมต่างชาติถึง4ทีมด้วยกันในตอนนี้นะครับถือว่าเยอะมากนะครับ แหมแต่สิ่งที่เธอเนี่ยไปอยู่ต่างประเทศเนี่ยต้องยอมรับนะครับว่า เธอโชคดีกว่าผู้เล่นชาวไทยอายุน้อยๆคนอื่นๆนะครับขนาดน้องเฟิร์นเนี่ยซึ่งอายุเกิน 20 ปีไปแล้วเนี่ยยังไม่มีโอกาสได้ไปลีกต่างประเทศที่ไม่ใช่ลีกเวียดนามนะครับ เลยแม้แต่ครั้งเดียวซึ่งบางคนเนี่ยว่าเฟิร์นเนี่ยจะเก่งกว่าโมเมได้แต่ผมดูแล้วเนี่ยโมเมการที่เธอไปอยู่ลีกต่างประเทศเนี่ยทำให้เธอมีโอกาสพัฒนา ก้าวกระโดดมากครับอย่างเช่นตอนไปลาบิดบูคาเรสถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆ3 เดือนในตอนนั้นนะครับโมเมก็ได้เล่นกับผู้เล่นระดับที่เธอเนี่ยครับเหนือกว่าผู้เล่นชาวไทยทุกคนครับอย่างเช่นนิก้า มาโคโลวาครับตัวที่เคยอยู่ไซตามะนะครับ นี่ครับตัวที่เคยอยู่น้องซี่มานะครับแล้วไปอยู่ลาบิดบูคาเรสต์นะครับล่าสุดเนี่ยก็ไปอยู่ลีกเปรูจาของ อิตาลีเรียบร้อยแล้วด้วยวัยเพียงแค่ 28 ปีเท่านั้นนะครับซึ่งเธอคนนี้เนี่ย ก็เป็นเพื่อนของโมเมตอนอยู่ลาบิดบูคาเรสต์นั่นเองนะครับตัวทีมชาติสโลเวเนียนะครับนี่ครับ ตัวทีมชาติสโลเวเนียอยู่ลีกโรมาเนียนะครับ คิดดูนะครับ คิดดูให้ดีๆนะครับย้ายไปลีกอิตาลีกันแบบง่ายๆนะครับไอ้พวกที่อยู่ลีกยุโรปมาแล้วเรียกว่า ลีกอิตาลีเนี่ยที่จริงมันไม่ได้ยากขนาดนั้นหรอกครับถ้าสไตล์การเล่นน่าทดลองหรือเป็นย้ายไปปีแรกอยู่ลีกอิตาลีเนี่ยเพราะว่าการ scout ตัวผู้เล่นทางฝั่งลีกอิตาลีเนี่ยเขาไม่ได้ครอบคลุมไป ทางฝั่งของ ผู้เล่นครบทุกคนนะครับทำให้ทีมที่ต้องการตัวผู้เล่นสไตล์ใหม่ๆเนี่ยอยากจะทดลองผู้เล่นใหม่ๆเพื่อไปทดลองในปีแรกๆครับจะสังเกตได้ว่าเนี่ยตัวผู้เล่นต่างชาตินะครับจะอยู่ลีกอิตาลีเนี่ย1 ปี 2 ปีแล้วก็ย้ายออกมาเลยนะครับก่อนที่อาจจะย้ายกลับมาในช่วงหลังนะครับนี่ครับนี่คือผู้เล่นชั้นดีที่อยู่กับโมเมในช่วงอยู่ราบิดบุคาเรสต์นะครับ ยังไม่รวมตอนที่โมเมนะครับอยู่กับกิมชอนไฮพาสนะครับในช่วงปีแรกนะครับปีเท่าไหร่จำไม่ได้เพราะว่าดูแล้วเนี่ยมันนานมาแล้วนะครับ ปีแรกเธอเนี่ยอยู่กับกิมชอนไฮพาสนะครับอยู่เล่นร่วมกับบูคิลิตนะครับแล้วปีที่2เนี่ยอยู่เล่นร่วมกับนิโคโลวาครับที่ย้ายมาตอนช่วง กึ่งกลางซีซั่นนะครับ แหมแต่ปีนี้เนี่ยนิโคโลวาไม่อยู่นะครับแต่ไฮพาสเนี่ยได้โมมามานะครับขึ้น top อันดับหนึ่งในตอนนี้ผมไม่เล่าเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับถ้าพูดถึงนิโคโลวาที่เคยร่วมงานกับเธอเนี่ยนิโคโลวาฟอร์มไม่ได้ดีอะไรเลยนะครับ ฟอร์มเนี่ยโมเมดีกว่านิโคโลวาเยอะมากในตอนนั้นนะครับแต่ด้วยความเป็นยุโรปและด้วยความอะไรไม่รู้ของเขานะครับ ทุกคนเชื่อหรอครับว่าตัวตีทีมชาติบัลแกเรียรายนี้นะครับวัย 22 ปีซึ่งเด็กกว่าโมเมถึง 3 ปีด้วยกันนะครับความสูงนี่ก็พอกันนะครับโมเม 180 นิโคโลวาเนี่ย183 ถึงแม้ว่าจะดูยาวครับเพราะว่าเธอเนี่ย หุ่นแบบยุโรปนะครับแขนขายาว ตอนนี้เธอได้ย้ายไปอยู่ลีกตุรกีเรียบร้อยแล้วเมื่อต้นฤดูกาลที่ผ่านมานะครับอยู่กับทีมบาชิเลียเบยจะบอกครับอ่านชื่อไม่ค่อยถูก นี่ครับ ย้ายไปอยู่ ลีกตุรกีเรียบร้อยแล้วแล้วเป็นลีกหนึ่งของลีกตุรกีด้วยนะครับผู้ชมครับซึ่งไม่ได้เป็นทีมที่ใหญ่เลยครับเป็นทีมระดับกลางครับปีที่แล้วเนี่ยได้อันดับที่ 9 ของลีกตุรกีนะครับแล้วก็วอลเลย์บอลถ้วยเนี่ยได้อันดับที่ 5 นะครับ แหม คือ นิโคโลวาเนี่ยตอนช่วงที่ดูโคโววีลีกเมื่อปีก่อนๆนะครับ มันก็ไม่ได้ว่าจะมีความ ว้าวเลยในการเล่นเลยนะครับจุดเด่นของนิโคโลวาเนี่ยมันคล้ายๆกับนักตบไทยก็คือการตีตามช่องอะไรแบบนี้ซะมากกว่าแต่จุดเด่นของเธอเนี่ยก็คือลูกเสิร์ฟของเธอนะครับที่เธอเนี่ย jump serve ตลอดนะครับแล้วดูเหมือนกับว่าสไตล์การเล่นเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ หลายคนเนี่ยสับสนในวิธีการเล่นสไตล์ของเธอประมาณหนึ่งกันนะครับ ซึ่ง ไม่รู้ว่าโค้ชชอบอะไรเหมือนกันที่ย้ายไปอยู่ลีกใหญ่ตุรกีได้นะครับ แหมนี่ครับนิโคลว่าเนี่ยโบกมือเรียกเธอแก้แก้แก้นะครับเพราะว่าเธอเนี่ยสูงเพียงแค่183เซนติเมตรแล้วเล่นตำแหน่งเดียวกับโมเมด้วยนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับแล้วเธอเนี่ยครับ ก็เนี่ยเหมือนกับว่าจะย้ายมาเนี่ยครับแล้วเนี่ยทีมนี้ก็ต้องการผู้เล่นที่ sizing ประมาณนี้ครับ180 ต้นๆเนี่ย ใช้ผู้เล่น180 ต้นๆเนี่ยหลายตัวทีเดียวนะครับแหมลีกตุรกีเนี่ยหลากหลายมากนิโคลว่าเนี่ยเธอค่อนข้างอินดี้นะครับ IG เธอก็มีนะครับแต่เธอเนี่ยไม่เล่นโซเชียลมีเดียเลยนะครับเธอปิดโพสต์ไม่เป็นสาธารณะนะครับ มีแอดเฉพาะครอบครัวเท่านั้นนะครับ แต่คนที่โบกมือแกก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 บอกทางฝั่งโมเมว่าโมเม เธอจะย้ายมาลีกอิตาลีหรือเปล่านี้ตามฉันมา เพื่อนสนิทเบอร์หนึ่งของโมเมในตอนนี้ซึ่งเจอกันในทีมชาติบ่อยมากครับทีมชาติเซอร์เบียครับ บูคิลิชนั่นเองครับนี่ครับ บูคิลิชในตอนนี้นะครับ เธอย้ายไปอยู่ลีกอิตาลีเรียบร้อยแล้วนะครับบูคิลิชเนี่ยย้ายไปอยู่ลีกอิตาลีเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่ปีแรกเนี่ยอยู่กับไฮพาร์นะครับแล้วก็ย้ายไปอยู่เลสปากับ เมกาวาตีนะครับในตอนนั้นนะครับแล้วก็เนี่ยเมกาวาตีก็ชวนไปเล่นอยู่ที่อินโดนีเซียอยู่เดือนหนึ่งนะครับกับจาการ์ตาเอนดูโรนะครับได้เงินล้านนะครับตอนนั้นเนี่ยเธอไม่มีสัญญากับทีมไหนเลยนะครับแล้วล่าสุดเนี่ย ฤดูกาลที่ผ่านมาเธอก็ไปอยู่ในลีกอิตาลีกับบิซอนเต้นะครับท่านผู้ชมครับเพื่อนสนิทของโมเมรายนี้เนี่ยทีมชาติเซอร์เบียรายนี้นะครับสนิทกับโมเมระดับที่สูงมากครับเพราะด้วยวัยมันใกล้เคียงกันแล้วทางฝั่งของ บูคิลิชนะครับก็เป็นตัวทีมชาติเซอร์เบียซึ่งตอนก่อนที่เธอจะมาเล่นให้กับทางฝั่งของลีกเกาหลีใต้เนี่ย เธอก็แทบจะไม่ติดทีมชาติเซอร์เบียอะไรบ่อยครั้งขนาดนั้นนะครับแต่ด้วยความที่ลำบากมาแล้วครับเอาง่ายๆว่าลีกเกาหลีใต้เนี่ยสอนให้คนเนี่ยลำบากเป็นแล้วก็ได้ตังค์ไม่มากนะครับ ถ้าเทียบกับลีกอื่นๆในฝั่งยุโรปนะครับอย่างเช่นลีกยุโรปเนี่ย ตบน้อยกว่าเยอะมากแต่ได้เงินเนี่ยน้อยกว่านิดเดียวบางคนว่าอุ้ยเขาว่าให้ตังค์เยอะจังเลยไม่ใช่เลยนะครับท่านผู้ชมครับถ้าหารเป็นรายแมตช์แล้วเนี่ยทางฝั่งลีกเกาหลีใต้เนี่ยถือว่าได้ตังค์น้อยนะครับแต่ด้วยจำนวนแมตช์ที่มันเยอะครับเขาเลยได้ค่าส่วนแบ่งเนี่ยเยอะมากก็คือค่าถ่ายทอดสดนั่นเองนะครับ คือ ทางฝั่งของบูคิลินเนี่ยกลายเป็นว่าหลังจากที่ร่วมงานกับโมเมแล้วที่ไฮพาร์ทในปีนั้นนะครับ ประสบความสำเร็จ อย่างมากแบบสุดๆตั้งแต่ที่เธอเนี่ยครับเคยเล่นวอลเลย์บอลมาเธอครับเธอเนี่ยไปอยู่กับทางฝั่งของเรดสปาร์คในตอนนั้นเนี่ย เธอก็ประสบความสำเร็จนะครับถ้าเดาไม่ผิดเนี่ยเรดสปาร์คในปีที่บูคิลิชอยู่เมื่อปีที่แล้วนะครับ ถ้าใครจำมันได้ครับเธอเนี่ยได้เข้าชิงแล้วก็เป็นอันดับที่2นะครับในตอนนั้นนะครับ แหมเรียกว่า ค่อนข้างจะอินดี้มากคือค่อนข้างจะแหมบูคิลิชเนี่ยเป็นแกนนำของทีมเลยนะครับแล้วทำให้สร้างชื่อในตอนนั้นนะครับเพื่อนสนิทอย่างโมเมเนี่ยเรียกได้ว่าก็ยังสนิทอยู่ในตอนนี้ครับถ่ายรูปลง IG เนี่ยกันบ่อยมากเลยทีเดียวนะครับ บิซอนเต้ซีนที่ ทางฝั่งของบูคิลิตอยู่ในตอนนี้เนี่ยใช้บูคิลิตเป็นตัวจริงด้วยครับรวมถึงมีการบวก partner ที่ ไซส์เนี่ยเหมือนกับโมเมเลยครับใช่ไหมครับ180เซนติเมตร ไม่น่าเชื่อคือตัวอิตาลี อายุเท่ากับทางฝั่งของโมเมนี่แหละครับ180เซนติเมตรที่มาเล่นคู่กับบูคิลิตได้ถึง2ตัวด้วยกันนะครับที่เป็น ตัวสำรองแล้วก็ตัวจริงในตอนนี้ครับคือถ้าผมศึกษาลีกอิตาลีเนี่ยผมเริ่มอ่านข้อมูลลีกอิตาลีมาช่วงหลังๆนะครับ คือคนอิตาลีเนี่ยมันมีกลุ่มบางกลุ่มนะครับที่สูงเป็นแค่180ต้นๆเนี่ยแล้วก็แฝงตัวอยู่ในทีมลีกใหญ่เนี่ยเยอะมากนะครับแต่เนี่ยมันไม่ได้เป็นกลุ่มผู้เล่นที่จะเป็นระดับโลกได้เลยนะครับคือจะขึ้นมาติดทีมชาติอิตาลีเนี่ยก็ยากนะครับแต่มันเป็นผู้เล่นที่สามารถเล่นในลีกใหญ่ของอิตาลีได้นะครับโดยที่เนี่ย ถ้าเอาโมเมไปนะครับ ก็ต้องคิดว่าเนี่ยโมเมก็อาจจะเป็นแค่ผู้เล่นอิตาลีธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ซึ่งอาจจะได้เงินเดือนเนี่ยน้อยกว่าหรือเท่ากับตัวอิตาลีก็เป็นได้ครับแต่ทางฝั่งของบูคิลินเนี่ยแกสูง2เมตรนะครับได้เงินเดือนมากกว่าตัวอิตาลีทั่วไปที่อยู่ทีมบิซอนเต้ในตอนนี้นะครับ คือ โมเมก็ค่อนข้างจะต้องทำใจในการใช้ชีวิตอิตาลีนิดนึงนะครับถ้าย้ายไปลีกใหญ่ขนาดอิตาลีนะครับไม่ใช่ลีกตุรกีนะครับแต่แน่นอนแหละครับว่าอิตาลีเนี่ย ที่ผมเคยบอกไว้ตอนแรกครับพวกเขาไม่ได้ดูแค่ความสูงอย่างเดียวครับเขาดูรูปแบบการเล่นแล้วก็สิ่งที่นักวอลเลย์บอลรายนั้นๆเนี่ยถูก scout มาหรือเปล่าหรือว่ามีข้อมูลทางฝั่งเขาเนี่ย เยอะพอหรือเปล่าครับคือนักตบทั่วโลกเนี่ยจะมีการถูก scout ไว้อยู่แล้วแหละครับว่ารูปแบบการเล่นเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับแล้วเนี่ยถ้าเขามีโครงสร้างในการเล่นวอลเลย์บอลของ นักตบตัวนั้นเนี่ยเขาดูข้อมูลพื้นฐานนะครับว่าเล่นแบบไหนยังไงแล้วดู พื้นฐานข้อมูลว่าตัวผู้เล่นทางฝั่งของเขาเนี่ยสามารถปั้นเกมให้กับตัวผู้เล่นตัวตีไว้ได้หรือเปล่านะครับ มันก็แหม มันก็ต้องลุ้นกันนะครับ กลุ่มผู้เล่นที่ สามารถไปอิตาลีได้เนี่ยมันก็มีเยอะนะครับทางฝั่งของไทยเราเนี่ยครับมันอยู่ที่ดีลเนี่ยมันจะลงตัวหรือเปล่า หรือเนี่ยครับใครอยากจะไปลำบากที่นั่นเนี่ยจริงหรือเปล่าการไปแค่ปีเดียวเนี่ย แล้ววัดกันไปเลยแบบน้าวันนาเนี่ยน้าวันนาอาจจะเคยไปลีกอิตาลีแล้วนะครับแต่ในตอนนั้นเนี่ยอายุน้าวันนาก่อนมีลูกตอนนี้ <laughs> มันห่างกันเหลือเกินตอนนั้นน้าวันนาอายุ21 22 23 ปีหรือเปล่าครับผมไม่แน่ใจนะครับประมาณนี้ครับ22 23ซึ่งไปตอนนั้นเนี่ย มันเป็นการไปหาประสบการณ์โดยตรงครับเหมือนกับว่าจะไม่ได้ลงสนามเลยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผมอ่านข้อมูลใครรู้เนี่ยช่วยถามน้าวันนาหน่อยในตำแหน่งลิเบโร่ในตอนนั้นนะครับโห แต่ก็ถือว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ที่โคตรสุดยอดในการไปอิตาลีในตอนนั้นแหมอยากจะให้มีนักตบสาวไทยเนี่ยกล้าไปเสี่ยงเหลือเกินนะครับในการดึงตัวไปเล่นลีกใหญ่ขนาดนี้เนี่ยโดยวัดดวงไปเลยครับว่าถ้าไปแล้วหายวับแบบไม่ได้ลงสนามเลยแม้แต่แมตช์เดียวเนี่ยเขาจะรับได้หรือเปล่านะครับผมไม่รู้ว่าวอลเลย์บอลเนี่ยจะเป็นเหมือนฟุตบอลหรือเปล่านะครับถ้าถูกจับดองนานๆเนี่ย ฟุตบอลบางทีกลับมาไม่ได้เสียความมั่นใจในตัวเองไปทั้งชีวิตเลยก็มีนะครับถ้าโมเมกล้าจะเสี่ยงเนี่ยแล้วคิดว่าไปอยู่ที่นู่นเนี่ยได้ฝึกซ้อมกับตัวผู้เล่นเก่งๆแล้วก็ได้พัฒนาตัวเองเนี่ยครับโอกาสลงสนามอันน้อยนิดเนี่ยมันก็อาจจะมีประโยชน์กับเธอก็เป็นได้ครับแต่ไม่เป็นไรครับ ไม่แน่ครับว่า อนาคตเนี่ย มันต้องมีคนไปอย่างแน่นอนสำหรับผู้เล่นไทยนะครับ เพราะว่า FIVB บอกว่าผมจะถ่ายทอดสดทางฝั่งของลีอิตาลี เพราะฉะนั้นคนไทยสักคนหนึ่งเถอะเดี๋ยวเนี่ยจะได้ขายทางฝั่งของวอลเลย์บอลเวิลด์เนี่ยที่ถ่ายทอดสดมาทางแอปพลิเคชันเนี่ยคุณซื้อมาทางแอปเลย เราได้ตังค์ด้วย เขาก็คงอยากจะเชียร์นี่แหละครับ วันนี้คุณทำไปก่อนแล้วครับท่านผู้ชมครับ